อนวันนี้มาร่วมงาน Wide Spread เตรียมอะไรพิเศษมาบ้าง
ครับ เตรียมอะไรพิเศษมาบ้างก็มี playlist เพลงเนี่ยที่แบบว่าไม่ค่อยได้เล่นที่อื่น
ยังมีอีกเหรอที่ไม่ได้เล่นที่อื่น
ยังมีฮะแต่ว่า นั่นแหละเพราะว่าลิขสิทธิ์อะผมซื้อมาแล้วมันมีเพลงเยอะมากแล้วแบบว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอามาใช้ที่นี่
เอ้ย อันนี้เราอวดอะไรเปล่าอวดอะไรเปล่า
ไม่ได้ว่า
เรียกว่าเตรียมมาสนุกเพื่อแฟนๆ
เตรียมมาใช่เตรียมมาก็เน้นสนุกอย่างเดียวเลยครับเพลงช้าแทบจะไม่ค่อยมีเลย
แล้วแต่งชุดมาขนาดนี้พร้อมเปียกถูกไหม
อ่ะต้องลองดูฮะคือผมกลัวอุปกรณ์มันจะพังเนี่ยแต่ว่าต้องรอดูหน้างานว่ามันสามารถถอดหรือว่าอะไรยังไงได้มั่งไหมใช่ก็ต้องรอดูฮะ
แต่ว่าชุดมาขนาดนี้นี่คือไม่ต้องกลัวอุปกรณ์แล้วมั้งพี่ว่า
ใช่ไหมล่ะ ผมก็กำลังคิดอยู่เพราะว่าเห็นวงแบมเขาก็เปียกเหมือนกันผมก็เลยแบบว่า มันจะน้อยหน้าผมก็เลยอาจจะมีบ้าง
อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วเปล่าคะที่เรามาแบบว่าร้องเพลงในที่ที่เปียกๆขนาดนี้
ใช่ฮะจริงๆเคยมีเล่นที่ที่แบบ มีสระน้ำตรงกลางอะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ก็
สเด็กสเด็ก
เดี๋ยวต้องรอดูว่าโชว์มันจะเป็นยังไงฮะจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า
วันนี้เตรียมมากี่เพลงคะเนี่ย
โอ้ยเยอะเยอะเตรียมเพลงมาเยอะมาก เยอะอะ10 ขึ้นนะ
แสดง กี่ชั่วโมงดีกี่ชั่วโมง
45 นาทีแต่ว่าเป็นสับๆฮะเป็นแบบว่าเมดเล่
อ๋อ
อาจจะไม่ได้ร้องเต็มเพลงทุกเพลงประมาณนะครับ
ถามถึงตอนนี้ของเราหน่อยได้ข่าวมาว่างานแน่นๆจุก
ก็มีบ้างครับยังรับได้อีกฮะติดต่อได้เลยฮะ
ๆไหวใช่ไหมไหวอยู่ไหวอยู่เพลงละ
ไหวครับ รอไปนอนโรงพยาบาลทีเดียวฮะ
เอ้ยไม่สิไม่สิ
ครับ
เพลงใหม่เราจะได้ฟังเมื่อไหร่คะ
เพลงใหม่ถ่าย MV ปลายเดือนนี้ครับคิดว่าน่าจะได้ฟังช่วงต้นธันวาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะน่าจะเป็นช่วงต้นธันวา
ที่ผ่านมาเพลงเราแบบว่าดังกระหึ่ม
ครับ
เขาเรียกต้องเรียกว่ากระหึ่มมากอะไรเงี้ย
อะไรนะ
อ่าฮะ
เพลงใหม่จะกดดันไหมบอล
ไม่นะครับก็ถ้าไม่ดังเดี๋ยวก็ทำมาถมใหม่ ถมไปเรื่อยๆมันต้องมีดังสักเพลงหนึ่งนะ
แล้วมันเป็นแนวไหนคะเนี่ยเพลงใหม่เพลงใหม่จะเป็นแนวไหนเอ่ย
อะไรนะฮะ เป็นป๊อป ใช่ครับป๊อป
อีก spoil อีกนิด
spoil เหรอ
มันจะมีท่าตรงท่าเต้นไหม
ไม่รู้จะ spoil อะไรอ่ะมีคนมา feat แล้วกันครับมี feat
อ่า
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่า
ดังด้วย
อ้าว
ดังกว่าผมอีก
เออ
ตัวอักษรย่อมาไหมอักษรย่อ
อักษร ชื่อเขาถ้าบอกอักษรก็คือรู้เลย
รู้เลยเช่น
วอแหวน
แต่เพลงเขาแบบ เพลงเขามีเพลงดังๆเยอะ
อ่า
เป็นนักร้อง ก็ถ้าผมเอามา feat อ่ะ
เออ
เป็นใครก็ต้องนักร้องแล้วล่ะ
แล้วถ้าจะมีท่าอะไรให้แบบว่าแฟนๆได้เอาไปต่อ challenge ไหมเอ่ย
อ่า มีครับมี
เอ้ย
sample ท่า
มันจะเป็นแบบไหน
แต่ยังคิดไม่เสร็จ ยังจำท่าไม่ได้เลยตอนนี้ เพิ่งได้ท่ามาเมื่อไม่กี่วันเองอะใช่ลองดูลองดู
เร็วหรือช้าจังหวะประมาณไหน
กลางๆครับกลางๆ
เอ้ย
ใช่
ไหนลองโยกสิ
โยกได้โยกได้
อ่า
โยกได้เต้นได้ครับผม
จะเป็น challenge ใน TikTok อะไรอีกไหม
ใช่ก็จะมี challenge ใน TikTok ด้วยแบบว่าเต้นเหมือนเดิมนะใช่ก็ฝากทุกคนไป เล่นๆกันด้วยนะครับ
ต้องถามว่างานเยอะขนาดนี้มีเวลาใช้เงินไหมเอ่ย
มีครับ ผมก็งงเหมือนกันว่า
เออ
เงินออกเยอะกว่าเงินเข้าอีกนะครับตอนนี้เนี่ย ใช่คือแบบว่าเรา ซื้อสิ่งที่เราอยากได้มาตั้งนานแล้วแล้วแบบไม่มีเงินซื้ออะไรประมาณเนี้ยใช่แต่ว่า ไม่ซื้อแล้วบอกตัวเองทุกวันว่า ไม่เอาแล้วไม่จำเป็นเราจะไม่ซื้อครับแต่ก็มีมาเรื่อยๆ
ต้อง
ซื้อ มันเลิกไม่ได้จริงๆครับผม
ห้ามใจไม่ได้ห้ามใจไม่ได้ใช่ป่ะเราประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยเราตั้งความหวังอะไรไว้สำหรับปีหน้าไหมเอ่ย
ครับ จริงๆรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนั้นรู้สึกว่าคือผมว่ามีเพลงดังเพลงเดียว มันไม่พอ <laughs> ผมก็จริงๆก็อยากมีแบบว่า เรื่อยๆแล้วกันครับจริงๆก็ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าอยากให้ทุกคน support ไปเรื่อยๆแล้วกันแบบว่าเพลงต่อๆไป
แล้วจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยอีเวนต์เราเยอะแค่ไหนคะ
ครับ อะไรนะฮะ
หมายถึงว่าจากนี้ไปถึงสิ้นปีอ่ะเรามีแบบว่าออกงานอะไรพวกนี้เยอะแค่ไหนเอ่ย
อ๋อก็มีบ้างครับ ที่รู้ๆมาก็พอจะมีอยู่ใช่ใช่ครับ
พอจะมีอยู่ทุกวัน
ใช่แต่ว่า นั่นแหละฮะรับได้อีกนะครับผมก็ติดต่อมาได้เลยฮะ
<laughs> อ่าฮะเอาแล้วอย่างแบบว่าคริสต์มาสปีใหม่เขาดาวน์เรามีอะไรพิเศษเจอแฟนๆไหมคะ
คริสต์มาสเหมือนจะมีอีเวนต์
อ่า
แต่จำไม่ได้ ต้องรอประกาศแล้วกันนะครับเพราะว่ารอติดตามแล้วกันทางเพจบอลณดลแล้วก็ Twitter IG อะไรเงี้ยก็จะมีงานอัปเดตช่องทางพวกนี้ตลอดครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะขอฝากงานวันนี้แล้วก็ฝากงานของเราหน่อย
ฝากมันเป็นไลฟ์ไม่ใช่เหรอผมจะฝากยังไง
ฝากได้ก็เดี๋ยวคนจะได้รีบเข้ามาดูไง
อ๋อฝากทุกคนที่กำลังอยู่แถวๆนี้นะฮะหรือว่ามาได้นะ Y Splash ครับที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับตอนนี้งานน่าจะเลิกประมาณ 5
4-5 ทุ่ม
4 4 ทุ่มฮะ มายังมาทันอยู่เพราะว่ากำลังได้ที่เลยครับทุกคนแต่ละคนนี่กำลังสนุกเลยฮะก็เชิญชวนครับ
ถ้ามาตอนนี้ก็คือเจอบอสแน่นอนมา
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวผมขึ้นแล้วต้องรีบมาแล้วนะถ้าจะมาดูผมครับผม
ฝากผลงานด้วย
ฝากผลงานนะครับก็ฝากฉลามก่อนแล้วกันก็ช่วยกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอีกทุกวัน
ปั่นวิวนะครับผมช่วยกัน ปั่นวิว YouTube แล้วก็เต้น challenge อะไรก็ได้แล้วก็จะมีเพลงใหม่มา ภายในเดือนหน้านี่แหละครับก็ฝากทุกคนเล่น challenge ปั่นวิวแล้วก็แชร์กดไลค์อะไรก็ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
ไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยพี่ขอสักหนึ่งท่อนฉลามหน่อยสิพร้อมท่า
อ่ะ ฉลามเหรอ
เออ
ฉลามนะชอบงับฉลามนะชอบงับคุณงับงับส่วนผมไม่ชอบคุณงับแต่ว่าผมแค่หลงรักคุณไม่เคยบังคับ ถูกใจเธอคนนี้นะดู Oh baby only you แค่ได้มองก็ทำให้ใจผมละลาย ครับผม
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณครับ เก่ง